สี่แสนมิทอนกับคันนี้เลยค่ะ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ตัว D ไฟ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive นั่นเองค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด บอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีดูแลถึงในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ เนียนกริบทั่วทั้งคันเลย เดี๋ยววันนี้เราชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับโลโก้ Volvo ที่อยู่ตรงกลางแบบนี้คาดด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถเนี่ยดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะไฟหน้าของเขาก็เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon โคมไฟใสแจ๋วแบบนี้เลย บอกเลยนะคะว่าคันนี้ใหม่กริบทั่วทั้งคันเลย และใต้ฝากระโปรงของเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า ไม่ว่าจะบุกป่าลุยน้ำนะคะ ไปได้ทุกสถานการณ์เพราะออกแบบมาให้เป็นรถที่ใช้งานชนิดออฟโรดได้เลยค่ะแล้วก็มีซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้ แม็กหน้าเงาสีเทาสวยงามมากๆค่ะ เวลาขับเคลื่อนทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น บอดี้ด้านข้างของเขาก็จะมีความสูงความยาวแบบนี้ ด้านบนสุดมาพร้อมกับราวแหลกที่ยึดเกาะสัมภาระที่มีมากขึ้น เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกลางเต็นท์กลางอะไรนะคะ หรือว่าต้องใส่สัมภาระที่มีมากกว่าเดิมเนี่ย ตรงนี้นะคะออกแบบมารองรับน้ำหนักได้ดีมากๆ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งและนั่งได้จริง และก็นั่งได้สบายด้วยค่ะกระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวตำแหน่งนี้เลยค่ะ แล้วก็มีระบบ blind spot ด้วยนะคะ เวลารถเข้ามากระชั้นชิด หรือเราเข้าไปใกล้ชิดใครนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนในจุดอับนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สีสวยเนียนมากๆ แล้วก็เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ต้องคอยล้างหรือทำความสะอาดบ่อยๆ เพราะว่าสีรถเนี่ยจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหม่ตลอดกาลนั่นเองค่ะ ด้านหลังของเขาก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายนะคะ ที่มีความลากยาวจากด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดด้วยกัน ด้านหลังก็เป็นการเปิดฝาท้ายที่ไม่ซ้ำแบบใครค่ะ จะเป็นการเปิด สอง สเต็ปด้วยกันนะคะ นี่คือสเต็ปแรกค่ะ เปิดสัมผัสเบาๆฝาท้ายก็จะขึ้นอัตโนมัติแบบนี้ ด้านล่างก็อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะฟึบเปิดลงมาแบบนี้ได้เลยเบาะแถวที่สองแถวที่สามนะคะ สามารถพับราบลงไปได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ สำหรับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ คันนี้มาพร้อมกับโทนสีเบจแบบนี้เลย และภายในของเขานะคะ ตกแต่งด้วยเบาะ อาร์ Design แท้ทั่วทั้งคันเลย สวยงามแบบนี้ในเรื่องของหนังเนียนกริบแบบนี้เลยหน้าสัมผัสของเขาก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ เวลาจอดรถกลางแดดกลางแจ้งก็ไม่ดูดซับความร้อนนั่นเอง คุ้นขอบด้วยสีดำทำให้เบาะของเขาเนี่ยดูโดดเด่นและที่สำคัญนั่งสบายสุดๆค่ะ เพราะว่าปีกอกกระชับของเขาเนี่ยออกแบบมาให้รับรองกับทุกสรีระของเรานั่นเองค่ะ เบาะคู่หน้าของเขาเป็นการปรับไฟฟ้า มาพร้อมกับ memory ได้ สาม ระดับด้วยกันค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตำแหน่งของคนขับนะคะ ด้านหน้าก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นลายไม้สีสวยแบบนี้เลย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมีความเนียนสวยแบบนี้ ไม่มีแตกหักนะคะ เนียนเรียบๆแบบนี้มาพร้อมกับลายไม้สวยๆที่อยู่ตรงกลาง เกะด้านหน้าก็สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ นี่เลย เห็นห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ในเรื่องของแอร์มีรอบทิศทางค่ะ ด้านหน้าของเราก็มี สี่ จุดด้วยกัน วิทยุ เอฟ เอ็ม ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ หัวเกียร์ของเขาเป็นหัวเกียร์ลายไม้สีสวยแบบนี้ค่ะ ตอบรับกับตัวรถที่เขาออกแบบมาได้สวยงามมากๆ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แถวที่สอง เบาะแถวที่สอง สามารถเลื่อนหน้าเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะปึ๊บเพื่อเป็นทางขึ้นทางลงให้กับคนที่นั่งด้านหลังเข้าไปได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ ออกแบบมาได้อเนกประสงค์สุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ปึ๊บอย่างนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นก็คือดีรอบด้านเลยสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ คันนี้ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ถ้ายังไงอย่าลืมเข้ามาชมคันจริงๆกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนมีทอนค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริงๆ และทดลองขับกับเราได้ทุกวัน สำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ